ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางความฝันพ่อคม พ่อคมเพิ่นว่าเพิ่นไปทำบุญอยู่วัด พากันไปเบิ่งหมอลำว่าซั่นไปนำกันตั้งหลายคนเพิ่นว่าบัดสิออกมาหลวงพ่อเลยว่าอย่าฟ้าวไปแบมือมาว่าซั่น เพิ่นเลยเขียนเลขใส่ฝ่ามือให้ตัวสีแดงจึ้งครึ่งเพิ่นว่า จะเป็นตัวใดลองไปติดตาม ความฝันพ่อคมได้เลยค่ะ
อืม
สวัสดีครับพ่อคมครับ
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีก็ไปดี
มื้อนี้มาตามคุณพ่อเด้อนะครับหลังวันพระเงี้ยตะเกา
อืม
พอแล้วมาฝันเพื่อวันพระเด้อ
ท่านพระแล้ว
ก็เลยมาตามฝันมือวันพระเลยเดี๋ยวว่า
ฝันวันพระนี่แหละ
พ่อฝันว่าไงล่ะครับ
ฝันว่าคือว่านี่แหล้วฝันว่าคนแปลบุญวัดเพิ่นฉลองวัดว่าซั่นไปเพิ่นเลิก หมอลำโอ้ยบ่มาฟังลำว่าซั่นเขาขนของรถเขาไปแล้วว่าซั่น ว้ายได้ยินว่าอาจารย์นั่นให้หวยอันแม่นว่าซั่นว่าคือว่าสามเสียที่เสียแล้วว่าคือวางที่ล่ะคือเฮาบ่เรียน ป่านนี้ว่า เห็นแต่ว่าแปดมือมาว่าซั่นว่า ไปนำกันหาหกคน แปดมือเฮี้ยงกันไปจังซี่
อืม
มาขีดเตอะ
สิเที่ยงไป
อันนี้เขาไปขีดผู้สุด
ใกล้ใกล้สิเที่ยงไป
ซุ่มเครื่องเขาบ่ขีดคือบ่ขีดเนี่ยผมแน่ว่าซั่นโอ้ยมือบ่สะอาดมือสกปรกบ่ต้องขีดดอก ก็เลยเป็นจังซั่น แบบนี้เดี๋ยวไปหันไก่แต่จ้าจ้า น้ำงาใหม่เต็มอยู่มีแต่ไก่ขันซุ่มเลยว่าโอ้ยมาหนีเฮาบ่ได้หยังดอกพะนะว่า แต่ไก่ขันพะนะ ก็เลย หูเมียขึ้นเอ้ยมันฝันจังซี่ว่าซั่นคือคนเว้านิทานแท้ว่า
คือผมฝันพ่อเนี่ยฝันว่าไปวัด
เออ
ไปงานบุญ
งานบุญ
ได้เห็นหลวงพ่อหลวงพ่อไปถามคุณว่ามาฟังลำ
อืม
เห็นบ่
เออ
วันนี้หนีจากหมอลำเลยไปหาเพิ่นบ่
อืม
คือว่าเพิ่นปักกดอยู่
มันปรากฏอยู่อันอยู่ข้าง วัดนี่ละอยู่รอวัดนี่ละ
โอ้
กดยังมาเฮ็ดอุญุอัญญาแท้วซั่นไฟสิวใหม่เป็นหญ้าคาแม่นบ่เป็นกดเป็นผ้า
โอ้เป็นกฎจะเป็นอย่างฮะ
เออ
เฮ็ดคือกฎเนี่ย
เออคือกดนี่โอ้ยมาอยู่ใหม่บ่ทันได้เฮ็ดว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
ครับ
ก็วางซั่นน่ะ ว่า คือว่าดังว่าให้มวยถือหางวดหกงวดเที่ยงกันแท้ว่าซั่น ถือยื่นแล้วล่ะว่าซั่นไว้มาเอาก็ถือที่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
นี่ ก็ได้1415นี่เพิ่นเฮ็ด
คือว่ามันเขียนใส่มือเดี๋ยวว่า
เขียนใส่มือ
เฮ็ดเขาเฮ็ดอะไรก็พออันไปหลายๆคนเดมือสิบ่
เฮ้มือเฮี้ยงกันแม่นสิ เฮี้ยงกันไปหาคน มาขีดให้ข่อยซะ14ไปขีดให้ผู้คน15
โอ้เขียนให้พ่อหนึ่งซี่บ่
ไปขีดให้หมออยู่สุดๆ15ซุ่มอยู่เครื่องเลยว่า
โอ้
เฮ้ยคือบ่ขีดให้ผมแน่ว่าซั่นเศร้าๆมือสกปรก
อืม
บ่ขีดดอกขีดให้สองคนเท่านั้นล่ะว่าซั่นว่า วางซั่นน่ะ
อืม
ก็เลยหัวเมียขึ้นนี่ก็ฝันจังซี่ว่าซั่นนี่
เนี่ย
ฝันส่งสิคือเรียกอยู่หั่นเป็นจังไดคือคนเว้านิทานแท้นี่ว่าซั่นดอกว่า ก็คือว่าผู้เดียวว่าหัวเมียขึ้น ฝันจังซี่จังไดวะเลยเว้าในรัง ฟังอยู่อั่นเมื่อยไอ้ร่างเรียกสิออก เพิ่นว่า เมื่อยบ่ลืมตาว่า เจ้าฝันอยู่ฝันแล้วแก้ร่างฟังอยู่นี่
อืม
กันนอนโล่งรับบ่ได้แม่งอันนั้นโกนโกโก้โลด
ครับ อืม
คันบ่นั่นก็เบิ่งโทรศัพท์เพิ่น โทรไปหาสรวยให้นะว่าซั่นดอกว่า
อืม
เราก็เบิ่งท้องเราเบิ่งแวงมาโกนกอกกอกก็บ่ได้โทร
เออ
โอ้ยเห็น
ขออนุญาตลงหกหาแล้วพอเด้อหาหกหกหาเนี่ย
เออ อืม
ยี่นี่พอดูดูไหม
อืม
หาเป็นปริศนาเนาะ
เอ๊ะ
หาคนหาคนหกหาอย่างเงี้ยนี่พอเรานะเป็นบ่
อืม อืม อืม
ค่ะ
โอ้ดูดูเด้อ
แล้วเว้าดูหามันนั่นหามันดอนบ่
ไปหาคนหกคนไปหาคนหกคนนี่ไม่เราว่า
อืม
ไปบอกหามัน หามีแนวภาพไปนะ
เออ
เนาะ
มีเลขตัวหนึ่ง
เออเออ
อันเขาว่า56
ครับ
เขาว่าเว่าในวิทยุเขาว่า56
อืม
พอมักกันบ่
<laughs> เขาเว่าในวิทยุ
ครับ เขาก็เป็นถือว่าฝันดีเนาะ <coughs> ว่าไงก็ว่าฝันว่าพาไห้เนาะ
เออ
มองไงไปหลายๆคนผู้ใดมิตรพอกับผู้หนึ่งอยู่ไทย
ก็ผู้ชายจัง
พอได้ 14เห็นบ่
เออ
เพิ่นหลวงพ่อเขียนให้
หลวงพ่อน่ะเขียนให้เขียนใส่มือให้
เป็นปากกาเป็นยังวะ
ปากกา
เป็นตัวสีแดง
ตัวสีอันแดง
ตัวสีแดงเลยบ่
เออ
หลวงพ่อได้14
เออ
อยู่มือไหนเปียงไหน
เบี้ยงซ้ายนี่
เบียงซ้าย
อืม
14
ซุ่มมือเครื่องเขาบ่เขียนไปเขียนเขาเพิ่นบ่เขียนเขียนผู้ชายซุ่มมือเครื่องว่าคือบ่เขียนให้หมดผมแนวซั่นโอ้ยมือสกปรกบ่ต้องเอาหรอกหมู่เจ้าว่าซั่น
ผู้ไทย
ก็เลยเมียขึ้นนะโอ้ยฝันจังได๋ฝันจังซี่ว่าซั่นว่า
โอ้ฝันดีเลยเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ตายตายว่า
เอาบ่ได้แน่เด้อเด้องวดนี้
อืม
ว่าไงเขาก็วง14ได้เนาะ
อืม
เพราะว่า14นี่มีมือพอเด้
อืม
แม่นบ่พอมือพอ14 เนาะ
เออเออ
มือเขา15เนาะ
เออ
อืม
อืม
เฒ่าท้องเฒ่าแลบ่ลืมชื่อแต่กี้ชื่อได้มันหลายคน
หลายคนว่าเด้
คันสิเว้าไว้มันก็บ่ออกซะ
หลวงพ่อเฒ่าวะเหรอวะ
ฮะ
หลวงพ่อเนี่ยอยู่บ้านเท่าไหร่
ประมาณ ที่50นี่ล่ะ
ประมาณ50เนาะ
อืม50
การกดจะเป็นอย่างค่า
มันหยังค่า
ส่งคือกดเห็นบ่
ช่วงก็เป็นลงเป็นห่มไปจังซี่ล่ะว่า
เออ
โอ้ยเฮ็ดโออยู่อัญญาแต่อาจารย์ว่าซั่น บ่ย้านไฟไหม้เด้โอ้ยข้อยก็ฮกก็มาใหม่เว้ยว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
ครับผม
ว่าจั่งซั้นน่ะ
โอ้
โอ้ย
ชัดเจนเนาะแม่ตุ้ยเนาะตัวเลขเนาะเอาคักเด้อพี่น้องนะงวดนี้นะครับ
ค่ะ
เออ
พอคม ฝันว่าหลวงพ่อเนาะ
เออก็ละใกล้เออสิออกเกินแน่
เขียนเลขใส่มือให้ครับนะครับ14เขียนเบี้ยงซ้ายนะพ่อเนาะ
อืม
เบี้ยงซ้ายเด้อนะครับอีกผู้หนึงเขียนอยู่ในท้ายน่ะ15นะครับเขียนใน2คนแต่ว่ามือพอคมนี่คือเลข14ผู้สุดท้ายนี่คือ15เราเลยได้ตัดให้3ตัวเลยเป็น11 14 15แต่ได้ยินพอว่าหมู่ไปต้องการหาคนพอเราบ่ดูนะ
ค่ะ
ก็เลยลง6 5 5 6ให้นำนะครับเป็นตัวกันตัวหนึงเพราะว่าเพิ่นบ่ดูเนาะอาจจะเป็นโชคก็ได้เด้อนะครับ
ค่ะ
อืม
ฝันโตกับตัวสีแดงครับ
อืม
ค่ะ
อยู่มือเขียนใส่มือให้นะครับ ฝันในหลวงพ่อเนาะ
ว่าจีวรก็บ่ห่มแต่นุ่งแต่ผ้าอังสา
เด้อ หนึ่งต่างสารเนาะ
ภาษาเพิ่นนี้ไปถงเลยมันได้โจออกมาเขียน เอ๊ะฝันที่ท่านที่คิดว่า <laughs> คือคนเว้าเล่นแต่คือคนเว้านิทานแต่ว่าเป็น
ผันขึ้นวันศีลเลยเดี๋ยวว่า
ฮะ
ผันขึ้นวันศีลเนาะ
คือมันศีล
ครับผม
ศีลมึงหันน่ะ มึงว่าศีลมึงว่านก่อนเหมือนมัน
บ่แม่นบ่เคลื่อนนี่พ่อใหญ่
เนาะก่อนเนาะ
ฮะ ก่อน ฝันมื้อก่อน มื้อไหนก็ทางต่อว่าแต่ว่ามื้อวันศีลน่ะมื้อฝัน
เออจำจังหวัดศีลแล้วเนาะ
แต่มันออกมาแล้วเป็น8 ค่ำ 9 ค่ำคือ10 ค่ำเดียวนี่ สองมื้อมาแล้ว <coughs> มันออกใส่เลขกันนั่นพอดี นี่ในรามาโอ้ยเลข ผู้เมาเพิ่นมานี่เราเป็นเว้ากันยามแลง เลขออกกัน15ว่ากันเลขเล่าว่ากันว่าโอ้ย
เอาคือเดี๋ยว14ก็ได้แล้วเนาะ
เออ
ว่าเป็นยังนะครับ
เออ
บางคนสิว่าออกลาวบ่ซื้อบ่แม่นเด้
มันออกได้หมดเนาะ
มันออกเคยหลายครั้งต่อหลายครั้งที่ออกลาวหรือออกไทย
ออกได้หมด อาจ
พี่น้องบ่ซื้อก็เสียโอกาสเนาะ
จะหนึ่งไทยก็ออกลาวก็ออก
แม่นพอจะไปวางซั่นเนาะ
แม่นซั่น
อันนั้นเสียไทยออกปัดคำมาลาวออกอันเก่ากันก็มี
แม่นจะไปหาว่านะครับบ่มีเด้
มันบ่แน่เนาะ
คิดจังซั่นไว้นะครับมันเสียโอกาสเนาะอันนี้ภาพเขียนให้ตัวสีแดงวันนี้เนาะ
นี่แหละ
เขียนที่มือพอพร้อมเนาะมือข้างซ้าย
เป็นใส่ฝ่ามือ
ยังพระมือแล้วโอ้ย
พอคมมีเท่าไหร่
ฮะ
พอคมมีเท่าไหร่
85
85 ปี
85สิไปปีใหม่แหละ
โอ้งวดว่าหัน
85 58
เออ
งวดที่ผ่านมามันออก58
เออว่ะจะได้เนาะ เอาวันนี้สิอยู่มือพ่อนี่ล่ะเอาให้โชคให้มัน
อ่า ตัวสีแดงๆ
สำหรับความฝันพ่อคมเด้อตัวสีแดงอยู่มือนะครับเอาไปตุ้ยสรุป
สรุปว่า
เออ
พอคมไปทำบุญแม่นบ่จ้า
เออเออไปทำบุญ
ไปทำบุญบัดนี้หลวงพ่อก็เลยสิพากันเรียงแถวกัน
เนี่ยคือหลับไว้เถอะ
อันใด แล้ว
ฟังรับยังไปแล้วมันเนาะ
เอาวางได้กัน แล้วไปทำบุญก็เลย
ไปทำบุญเพิ่นได้ว่า คือมาช้าเถอะเขาเก็บห่านไปเราเก็บ
อือ
นั่นไปแล้วเขาเศร้าแล้วว่าซั่นว่า โอ้ยว่าสิมาเอาหวยแล้วว่าซั่นว่า
ลงมา
คือยินข่าวว่าถือ ให้เลขถือสู่งวดงวดสี่งวดห้างวดแล้วว่าซั่นว่า มาเอาของหวยซั่นเพิ่นก็บอกนางลง เรียนแถวกันนั่นล่ะห้าคนหกคนนั่นล่ะ มาขีดมือมันขีดผู้อยู่กกกับผู้อยู่ปลาย ซุ่มเครื่องบ่ขีด
ครับ
บัดนี้เพิ่นเขาซุ่มนี่ว่าคือบ่ขีดผมแหน่ขีดให้ยังมือสกปรกมือมันดำว่าซั่นว่าเขาเลยเพิ่นก็เลย กลับเข้าไป กดเพิ่นพุ่นล่ะ
อืม
ก็เลยหูเมีย นี่ฝัน
เขียนที่มือพอ14
เออ
เขียนที่มือผู้อยู่ท้าย15
เออ
อ่า
เนาะแต่ว่าอีพอว่าดูๆเห็นว่ามันหกหาหกหาว่าดูๆเนาะ
65 65ก็เลยเขียนลงให้
เดี๋ยวเขียนลงให้น้ำเนาะหาไข่โชคมันน้ำพอคมเด้อนะครับในวันนี้
ค่ะ
ถือว่าฝันดีเนาะตัวสีแดงพร้อมเขียนใส่มือพอ
ค่ะ ค่ะ
เขียนใส่มือพอ14อีกผู้หนึ่งเขียน15เด้อนะครับ
ค่ะ
กระตัดให้ครบหมดทุกตัวเลยคือ11 14 15แล้วก็65เด้อนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวมักแห้งก็คือ14 พอเขียนใส่มือพอนะพอเนาะ
ค่ะ
หาให้โชคให้มันน้ำความฝันคุณพ่อคมในวันนี้เด้อครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อหลายเด้อนะมาตามทีนึงนะพ่อเนาะ
ครับเออเออ
ค่ะ
ผมสุดท้ายเนาะ
เออเออเออ